นี่ไงนะคะเรียกได้ว่าอะไรบ้างเรียกได้ว่าเป็นทศวรรษเป็นศตวรรษแห่งปีใหม่นะที่เราจะได้
ขอกล้องนี้หน่อยขอพี่หน่อย
create อะไรใหม่ๆนะคะเอาละค่ะคนทั้งสามคนนี้นะคะก่อนที่ทุกท่านจะได้เข้าไปในงานทุกท่านจะได้พบก่อนอื่นเลยพบกับใครคะคุณจูดี้ก่อนเลยอยู่ตรงนี้กับดิฉันคุณจูดี้ค่ะเชิญสัมภาษณ์ตรงนี้นิดนึงไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนี่แหละตัวแม่ตัวมัม ถามคำถามสำคัญเลยระหว่าง TikTok กับพี่จูดี้อะไรเกิดก่อนกัน
TikTok เกิดก่อนผมพี่จูดี้เพิ่งอายุแค่4 เดือน
จำได้ไหมว่าคลิปแรกที่เราลงใน TikTok เป็นคลิปอะไรคะ
เป็นคลิปตัด เป็นคลิปน้องหมา คลิปหมาเรียกว่า TikTok คลิปที่สองช่วงโควิด
แล้วตอนนี้ทำคอนเทนต์อะไรกับ TikTok อยู่คะ
พอเริ่มลงคลิปหมาปุ๊บมีคนดูนิดหน่อยแต่พอลงเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวคนดูเยอะเลยจับทางเลยเลยเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการตลาดสดค่ะ
ใช่
โอเคเอาไปเลยเนาะ โอเคอ่ะ
และดูส่วนใหญ่
พี่ปุ๊วันนี้มาร่วม
ประมาณไหนคะใน TikTok
งานกับ TikTok Award
คลิปที่ดูเองเนี่ยก็ลงทั่วไปเลย24แล้ว
เป็นไงบ้างฮะรางวัล
ครับก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงาน TikTok วันนี้คนแบบ
ก็ทั่วไปเลยแต่ที่อยากถามว่าเราคิดแบบไหนลง TikTok ส่วนใหญ่มันเป็นคลิปกินอาหารแล้วก็อยู่กับธรรมชาติเพราะว่าเราจุดขายที่สุดคือธรรมชาติ
เยอะมากแล้ว เหมือนเซเลบริตี้ จากในวงการที่เขาทำคอนเทนต์มาแบบเต็มมาก
ก็เหมือนในยุคนี้เนาะคือแบบว่า TikTok มันมีแบบมีผลกับชีวิตมากเลยหลายคนแบบเออเครียดอะไรก็เข้า
เราไม่ได้ไปสวยในเมือง
TikTok อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมว่าหลาย ๆ คนเป็นเหมือนผมนะก็จะว่างๆก็จะไถ TikTok เล่นอะไรเงี้ยฆ่าเวลาน่าเบื่อ
ครับ
ท่องโลก TikTok ยังไงบ้างสำหรับเรา
โอ้โหผมทุกวันเลยครับผมว่างๆเมื่อไหร่ก็ถ่าย TikTok ตลอดครับผมเพราะว่าติดเหมือนกันแล้วก็ชอบดูอะไรที่มันแบบสั้นๆเอ้ยอันนี้ผ่านไปแล้วก็แบบมีคอนเทนต์ใหม่มาให้ดูเรื่อยๆครับผม
เอาแบบว่าให้มันเรียกนะคลายเครียดได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้คลายเครียดสุดๆเลยครับ
แต่ว่าวันนี้มาในฐานะ creator
เออ
เป็นคนแบบว่าสร้างคอนเทนต์ใน TikTok ก็ดีใจดีใจที่ได้มาร่วมงาน
แต่ละคอนเทนต์บางทีเราต้องไปคิดยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือว่า
ก็ที่จริงผมว่า key หลักของ TikTok ก็คือความเป็นธรรมชาติของศิลปินตัว creator เองอะไรเงี้ยที่พยายามผลิตคอนเทนต์ในแบบของตัวเองทำให้คนกลุ่มหนึ่งเสพอะไรเงี้ยใช่ครับ
ก็คือให้เป็นตัวเองที่สุด
ใช่ผมว่าก็เป็นตัวเองนะ TikTok แต่ละคนก็เป็นตัวเองทุกคนเลย
พี่เจมส์แบบพี่เจมส์
ครับผม
ส่วนตัวแล้วแบบคอนเทนต์ตัวเองจะเป็นแนวไหนหรือว่าอยากจะเป็นไลฟ์สไตล์อะไร
โอ้คอนเทนต์ตัวเองก็จะลงตามที่แบบ ตามอารมณ์แล้วกันครับผมก็ช่วงนั้นแบบมีเทรนด์ TikTok อะไรก็จะพยายามมาเต้นครับผมแต่ว่า ผมว่าก็เหมือนที่โฟร์ทพูดเลยว่าTikTok ของแต่ละคนก็มี character ที่แตกต่างกันครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าจะชอบ creator แบบไหนแล้วก็จะชอบคอนเทนต์แนวไหนครับผม
เดี๋ยวพี่ขออัปเดตเรื่องสุขภาพนิดนึงเพราะว่าเรื่องตาสรุปว่าเราไปจัดการมาหรือยังพี่โฟร์ท
เรียบร้อยแล้วครับก็ มีก็โอเคแล้วเรียบนูนไปกับผิวแล้วครับผมก็เดี๋ยวรอดูอาการว่ามันจะเป็นยังไงจะดีขึ้นหรือเปล่า
สรุปแล้วหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรแต่ว่า เหมือนผ่าแล้วก็เจาะออกมามันเป็นน้ำแบบน้ำคล้ายๆน้ำหนองใสๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้หายดีไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับใช่โอเค
ใช้แบบดวงตาเยอะไปหรือเปล่าเล่นโทรศัพท์
อ่าไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวอันนี้อาจจะเป็นแบบ มันไม่ได้เกี่ยวกับดวงตาโดยตรงเลยมันคือหนังนั่นคือผิวหนังไม่ใช่เกี่ยวกับตา
ทีนี้การรักษาต่อจากนี้อะไรอย่างเงี้ย วิธีการระวัง
ก็กินยาครับกินยาทำให้แผลหายดีขึ้นครับแล้วก็ รอติดตามอาการว่าเป็นยังไงแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่ามันนิดเดียวเองใช่ครับนิดเดียวไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องตาผมนิดเดียวเองใช่
ตอนแรกบอกกลัวไม่กลัวกลัวอยากจะไม่รออะไรอย่างงี้ไง
ใช่ก็แอบเสียดายเหมือนกันที่ไปผ่าเพราะว่าก็ความหล่อแบบ ในลุคนั้นก็หายไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็หล่อแบบลุค clean clean ใสๆครับ ใช่ครับ
ก็อยากจะบอกแฟนๆว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมสบายดีแล้วก็ตรงนี้ก็โอเคแล้วเลยหายดีแล้วอะไรเงี้ยโอเค
แล้วเจมีไนน์ก็เพิ่งปล่อยเพลงด้วย
อะไรครับ
ปล่อยเพลงไปใช่ไหม
อ๋อใช่ครับเพิ่งปล่อยเพลงไปครับผมเมื่อวันที่แล้วเองชื่อว่า What If ครับผมก็เป็นเพลงที่ มีพี่โตมาช่วย produce ครับผมแล้วก็ผมก็แต่งเพลงนี้กับพี่ตุ่นครับผมใช่
เพลงนี้มันแตกต่างจากเพลงอื่นๆยังไงบ้าง
แตกต่างที่ผมเป็นเพลงแรกที่ผมแต่งนี่แหละแล้วก็
ยากไหมยาก
รู้สึกภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่า เป็นเพลงที่ภูมิใจอ่ะแล้วก็เป็นเพลงที่เริ่มแต่งมาตั้งแต่ประมาณ15 14 15 16ประมาณเนี้ยครับผมแล้วก็กลับมาแต่งใหม่เพราะพี่โตไปรายการพี่โตมาครับผม
แสดงว่าเราแต่งไว้ก่อนแล้วแหละแต่มันยังไม่สมบูรณ์ประมาณนี้หรอ
ใช่ แต่งไว้แล้วครับผมแล้วก็จริงๆเสร็จแล้วด้วยแต่ว่ามา arrange ใหม่ให้มันเข้ากับยุคนี้มากขึ้นแล้วก็ เข้าปากเรามากขึ้นด้วยครับผม
MV ก็คือได้ร่วมงานกับ
ร่วมงานกับพี่มินครับผมใช่พี่มินดันครับผมก็ดีใจมากจริงๆติดต่อมานานมากแล้วแล้วก็ พี่มินก็มาร่วมงานด้วยวันนี้ก็ไม่ใช่วันนี้สิพี่มินก็มาร่วมงานด้วยก็รู้สึกขอบคุณมากครับผม
อ่ะร่วมงานกับพี่
ได้ฟังเต็มๆเป็นยังไงบ้างเจมส์
นะครับ
จากผลงานของตัวเองได้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้ฟังแล้วเป็นชอบครับผมชอบชอบชอบส่วนตัวชอบมากเพราะว่ารู้สึกฟังแล้วยิ้มอ่ะรู้สึกเป็นเพลงที่ feel good แล้วก็ ปกติผมจะเขินนะเวลาที่ปล่อยเพลงมาแล้วก็แบบไม่ค่อยกล้าให้ใครฟังเยอะเท่าไหร่ไม่ค่อยเปิดเองเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงนี้ก็รู้สึกว่าเออฟังแล้วมันยิ้มอยากให้คนอื่นฟังเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พอได้พี่โตมาช่วย produce ด้วยเสียงหรือจังหวะหรือเพลงหรืออะไรเงี้ยมันทำให้มันฟังสบายๆด้วยปะ
ใช่ใช่คือพี่โตนี่ก็เก่งมากอยู่แล้วครับผม
เอาละค่ะทุกท่านค่ะตอนนี้นะคะถึงเวลา
ใช่ก็ได้พี่โตมาช่วย produce ก็ทำให้เพลงมีมิติมากขึ้นเยอะเลยครับ
ที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญด้านในฮอลล์ของเราได้เลยนะคะงานของเราจะเริ่มขึ้น
ฝากสตาร์ลิมปิกหน่อยฝากสตาร์ลิมปิก
สตาร์ลิมปิก
เร็วๆนี้นะคะแต่ทุกท่านสามารถถ่ายวิดีโอมาเรียบร้อยแล้ว
สตาร์ลิมปิกก็นี่แหละครับเราสองคนอยู่ทีมเดียวกันครับผม อยู่ Lightning Cheetah ครับใครอยาก
ลงในโซเชียลอย่าลืม
ไปเชียร์ก็สามารถไปได้ครับผม ก็จะมีทั้งเล่นกีฬาด้วยแล้วก็โชว์ร้องเพลงนู่นนี่นั่นด้วยครับผม
ตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านในฮอลล์ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ
ครับ
เด็กๆระวังตรง
ครับ
insert กันค่ะ